ครับ
ผมนายพิสิทธิ์พงษ์วยรัตน์
ผมนายธนทัศน์ปรัญญาวิมุครับ
ผมนายศิลวิทย์สันนุจิตครับ
สวัสดีครับผมนายกวินภพชัยจิรารักษ์ครับ
ผมนาย Thadchapon Chatchaval ครับ
ผมนายณัฐวัฒน์มิลาตรีครับ
ผมวิรุธ จางรุ่นมา
ผมอาชิระตั้งตระกูลธนกิจครับ
สวัสดีครับผมจะมาพูดเรื่องประวัติของสืบนาคเสถียรนะครับ สืบนาคเสถียรเกิดวันที่31ธันวาคม พ.ศ. 2492ครับจังหวัดปราจีนบุรีประเทศไทยครับ และเสียชีวิตในวันที่1กันยายนพ.ศ. 2533ครับ สัญชาติไทยครับมีอาชีพข้าราชการกรมป่าไม้ครับ นักอนุรักษ์ศาสนาพุทธ มีลูกด้วยกัน3คนครับ
นะครับต่อมาก็มาพูดถึงกิจกรรมนะครับจุดเทียนรำลึก สืบนาคเสถียรนะครับ ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะครับจังหวัดอุทัยธานี จัดขึ้นทุกปีนะครับผมคือวันที่31สิงหาคมนะครับ ก็คือจะมีคำกล่าวว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐด้วยสมมุติตัวเองและสมมุติทุกสิ่งทุกอย่างในโลก แม้แต่ชีวิตของมนุษย์ บางคนบางเผ่า นับภาษาอะไรกับสัตว์ป่าเรา ที่ถูกตัดสินโดยไม่มีคำสั่งจากศาลยุติธรรมให้ถูกจองจำในกรง ถูกทรมานถูกฆ่าด้วยวิธีพิสดาร เพื่อคนที่ฆ่า จะได้เอาหน้าอันบูดเบี้ยว เนื่องจากการฉีดสารฟอร์มาลีนนะครับ เข้าไปขายให้คนบางคนที่มีเงินและใช้เงินซื้อแม้กระทั่งชีวิตของสัตว์ป่านะครับ ที่ไม่ได้เบียดเบียนตนเลยแม้แต่น้อยครับ
แม้เป็นข้าราชการตัวเล็กๆแต่สืบก็กล้าหาญพอที่จะกล้า เป็นผู้นำคัดค้านโครงการใหญ่ของรัฐ แม้ว่าผู้บังคับบัญชา โดยตรงของเขา ยังออกมาสนับสนุนการสร้างเขื่อน หลังมีการเดินป่า ทุ่งใหญ่ ได้นั่งเครื่องบินสำรวจอากาศ สำรวจทางอากาศ สืบพบกระทิง ฝูงกระทิงมากถึง50ตัวซึ่งเป็นฝูงที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบในประเทศไทย บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติสืบไม่ต้องการให้ความ สูญเสียที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับสัตว์ป่าในเขตเขื่อนเชี่ยวหลานเกิดขึ้นซ้ำรอยอีก จึงร่วมกับเพื่อนๆกองอนุรักษ์สัตว์ป่า อาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รวบรวมข้อมูลทางวิชาการจัดแสดงนิทรรศการอภิปรายให้ความรู้แก่ผู้คน ถึงผลกระทบจากการสร้างเขื่อนแม่น้ำโจน ช่วงนั้น สืบต้องขับรถ ไป กลับจังหวัดกาญจนบุรีหลายรอบ กลับถึงที่พักก็นั่งทำรายงานจนดึก เพื่อให้เสร็จทัน ก่อนการประชุม พิจารณาการสร้างเขื่อนน้ำโจนครับผม
งานรณรงค์ต้านเขื่อนน้ำโจนของสืบนาคเสถียรนะครับมีผู้เข้าร่วมมากมายหลากหลายอาชีพซึ่งบางคนเองก็ยังไม่เคยรู้จักสืบนาคเสถียรเอง แต่เขาก็มีความคิดอุดมการณ์เช่นเดียวกับสืบนาคเสถียรนะครับ แล้วก็บุญส่งจันทร์ส่องรัศมีแกนนำกลุ่มอนุรักษ์เมืองกาญเคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสารคดีฉบับ186 ปรูฟรำลึก10 ปีการจากไปของสืบนาคเสถียร ว่าเป็นแรงบันดาลใจ ที่ทำให้พ่อค้าอย่างเขากลายมาเป็นนักอนุรักษ์ครับ แล้วก็ผลของการรณรงค์ทำให้คนไทยได้รู้จักป่าทุ่งใหญ่นเรศวรมากขึ้นโดยเฉพาะคนเมืองกาญเอง ซึ่งคนเหล่านั้นก็ประทับใจคำพูดของสืบนาคเสถียรมากเหตุการณ์ต้านเขื่อนน้ำโจรเป็นช่วงแรกๆที่ใช้เป็นคำพูดตอนเริ่มต้นอภิปรายว่าผมขอพูดในนามของสัตว์ป่า
ในที่สุดรัฐบาลก็ตัดสินใจระงับโครงการสร้างเขื่อนน้ำโจน อันทำให้ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรยังคงอุดมสมบูรณ์มาจนถึงทุกวันนี้ หลังเหตุการณ์นั้น กลุ่มผู้รณรงค์ก็ต่างแยกย้ายกันไป ในขณะที่สืบยังคงออกรณรงค์เคลื่อนไหวต่อต้านการทำลายป่าในทุกรูปแบบ ที่สำคัญคือเขื่อนแก่งกะลุง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปลายปี 2532 สืบรับตำแหน่งหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานี ท่ามกลางปัญหาลักลอบล่าสัตว์ตัดไม้ ก่อนนี้ยังมีข่าว รัฐบาลอนุมัติให้บริษัทไม้อัดได้สัมปทานเข้ามาในป่านี้ สืบพบว่าปัญหาในป่าห้วยขาแข้งซับซ้อนเกินกว่าที่คาดคิดไว้ ลำพังการลักลอบ ของชาวบ้านอาจไม่หนักหนา แต่เบื้องหลัง การทำลายป่ามักมีผู้อิทธิพล เข้ามาเกี่ยวข้อง เมื่อสืบพยายามเข้าหาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ผลักดันแนวคิดการรักษาป่า เช่น ป่ากันชน ป่าชุมชน ก็พบว่า ความพยายามแทบตายก็ไม่เป็นผล ไม่มีใครในกรมป่าไม้เหลียวแลเลย ในวันที่ 1 กันยายน 2533 สืบได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการยิงตัวเองตายภายในที่พัก
27 ปีหลังอัตวินิบาตกรรม เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ทุ่งใหญ่นเรศวร และป่าอนุรักษ์อื่นๆ ของประเทศไทย ได้รับการพิทักษ์รักษา การสร้างเขื่อนในเขตป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ ถูกต่อต้านอย่างหนักจากสาธารณชน ไม่เว้นแม้แต่โครงการสร้างเขื่อนแม่วงในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วงเมื่อราว 4 ปีก่อน เหตุผลหลักในการคัดค้านเขื่อนแม่วงซึ่งเป็น องคาพยพ หนึ่งของป่าตะวันตก ยังเป็นความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า พันธุ์พืช และนานาสัตว์จะต้องสูญเสียแหล่งอาหารที่อยู่อาศัย รวมทั้งต้องเสียชีวิตเมื่อเขื่อนเริ่มกักเก็บน้ำ อีกหนึ่งเหตุในการต่อต้านคือข้อบกพร่องของรายงานวิเคราะห์ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ หรือ ESIA ถึงวันนี้โครงการเขื่อนแม่วงยังไม่ถูกยกเลิกอย่างเด็ดขาด กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรกรและสหกรณ์ยัง คงหาทางผลักดันการ สร้างเขื่อนแห่งนี้ต่อผู้นำรัฐบาล ทุกสมัย ล่าสุดมีข่าวว่าวันที่ 1 กันยายน 2560 หรือวันนี้ ESIA โครงการเขื่อนแม่วงจะเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการผู้ชำนาญการพชกอีกครั้ง เพราะว่าแบบอย่างของความมุ่งมั่นตั้งใจอาศัยข้อมูลวิชาการเป็นหลักในการแสดงความเห็นคัดค้าน ลักษณะเดียวกับที่สืบนาคเสถียรเคยกระทำให้เห็นเป็นแบบอย่างยังคงได้รับการสืบสานมาจนปัจจุบัน